นะครับ สวัสดีครับจากร้านเชอร์แตมพูสปานะครับ อันนี้จะเป็นบันได INTEX รุ่น Safety นะครับผม ก็บันไดตัวนี้นะครับจะมีอยู่ในสระชุดขนาด สิบแปด ยี่สิบสี่ และ สามสิบสอง ฟุตนะครับผม บันไดตัวนี้ครับจะดีตรงที่ว่าสามารถถอดออกได้นะครับ สามารถป้องกันเด็กจมน้ำได้นะครับ ก็คือ สามารถถอดออกตรงนี้นะครับผม แล้วกดหมุนตรงนี้นะครับผม นะครับผม แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับผม นะครับผมจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ เมื่อเวลาเราถอดบันไดออกนะครับผม เพื่อป้องกันเด็กขึ้นบันไดนะครับ ลงไปในน้ำโดยที่ไม่มีผู้ปกครองดูแลนะครับผมจะช่วยป้อง safety นะครับ ป้องกันได้นะครับผม อ่า เวลาเราใส่กลับเหมือนเดิมนะ ก็ใส่ที่ย้อนลักษณะเดิมนะครับ ก็กดตัวนี้ลงนะครับผม กดสองตัวนี้นะครับผม กดล็อกแล้วกดตัวนี้ล็อกนะครับผม โอเคนะครับผม เวลาเอาลงในน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านนอกสระนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ในน้ำนะครับ จะอยู่ในสระนะครับผม จะเป็นลักษณะตัวทรงตัว เอ นะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ